แล้วเนี่ยคือตัวเลขที่ให้ไปนี่คือให้ตัวใดแม่
235
235
จ้า
พลาดไปแต้มเดียว
พลาดแต้มเดียว
แต่ว่าบัดนี้แม่บอกว่าแม่ฝันแม่นอยู่มันแม่นจังไดแต่ว่าเลขที่บอกไปกับเลขที่ว่ามันออกมันคนละตัว
ค่ะที่ฝันแม่น ฝันคืนแรกนั่นฝันว่าลุงตายฝันเอาแต่อายุเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่น36
ค่ะ
ต่อมาคืนสุดท้ายคิวไว้ก็คือโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ฝันว่าแม่ต่อเถียงขึ้นบ้านเลขที่แม่นั่น163แม่นบ่เจ๊ตังว่าแม่หักลืมบอก
36กับแมน63กับแมน
ค่ะ นั่นล่ะ
อายุแม่เท่าไหร่ก็ค่ะ
63
63พี่น้องเอาสำหรับงวดนี้พี่น้อง
แต่มันออกเบิดทั้ง
เดี๋ยวถ้าติดตามรับ
<laughs> เสียดายค่ะ
ชมรับฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่างวดนี้คุณแม่เพิ่นฝันว่าจังไดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าแม่ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าเฮือนน้องสาวออกเบิดทั้งหลังคานั่น
อืม ค่ะ
ปลิวออกคือย่อไปว่างไว้นี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมาเห็นเอาเฮือนจังไดซะมาออกมันอยากได้ไหมน้องเคยว่า
น้องเคยว่าอยากได้ไหม
ค่ะว่าอยากได้ไหมก็เลยย่างมาก็แม่นหูเมื่อพอฝันยามมื้อเช้า
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าบ้านเลขที่เขาออกแน่นอน
ออกแน่นอนวะแม่
ออกแน่นอน
อืม
ก็อาจจะเป็นเลขล่างเพราะว่ามันเจียวตะกับมันออกไปอยู่ใต้เนาะ
ค่ะ
บัดเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกฝันว่าไปฟ้อนอยู่เฮียนตารางเฮียนหลังนั้น
ค่ะ
คนมาเบิงหลายคนอยู่ คุณแม่นางงามบ่สร้างเวียกหยังมีแต่ฟ้อนเพิ่นว่า
อืมค่ะ
ก็เลยมั่นใจ นี่แหละค่ะ
ตัวใดแม่ตัวนี้บอก
47นี่ล่ะลูก
อันนี้เป็นตัวเลขที่มั่นใจที่สุดก็คือ47
จ้า จ้า อาจจะได้สามตัวกับเก้าเนี่ยเอาใส่
3ตัว947บ่แม่
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากเลขฝันแม่มันจะคันบ่ฝันมารอบสองมันสิเป็นเลขล่างได้ตัวแรก
ค่ะ
ตัวสุดท้ายมันสิเป็นเลขบน <laughs> มันสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวพา แอดมินพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปติดตาม ตัวเลขแนวทางนะคะกับคุณแม่นางงามนะคะ แม่อยู่บ่เนาะเจ้าแม่โอ้แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่กับคุณแม่นางงามนะคะท่านผู้ชม ฮะ น้องนี่ละเหมาะแล้ว โอ้คือนางไก่กระตาเงินแถวนี้
จังด้วย
<laughs> มันจังรวยป่ะแม่
จังด้วย
ค่ะ
โอ้ยสมาเสียใจนำ FC จ้ะ
น้องแม่
บ่แม่นแม่บ่ฝันแม่นเด้
แต้มเดียวบ่
บ้านเลขที่ของลูกน่ะมัน 63
ฮะ เอา คือว่าแนวนั้นบานนี่
นั่นล่ะมันปัดเลขออกแล้วจังคิดพ้อ
เอา เฮาบ่ได้บอกว่าเลขที่
เจ้าของก็ไปฝันเฮือนเจ้าของออกไปอยู่ทุ่งนา บ้านเลขที่ 163
ค่ะ เอา
เจ้าของก็บ่ซื้อ เป็นยากๆ มื้อนั้นได้ก็ได้ขายของ
เป็น
เป็นลูกบ่อยู่
ค่ะ โอ้
เทิงแม่ก็เซาไข้เซาไม มันดอกบ่เที่ยงปานใด
ค่ะ
มันเสียดาย เลขออกแล้วนางฟ้า แม่ก็มาลืมบอก
หนูก็บ่ได้มาตามอีก ก็บ่อยากรบกวนแม่ จ้ะ บ่อยากโทรมาเซ้าซี้เนาะ ก็เลยย้านว่าอั่นบ่สำบายหั้นนะ
บ่เป็นหยัง ค่ะ ต่อไป
ค่ะ
สิมันเสียดาย บ่แม่นว่าเลขออกแล้วสิแม่นเด้ แม่นอีหลี พี่เขยย่างมาถามได้ว่า เพิ่นเอิ้นน้าเนาะ เป็นน้องเขยเพิ่น
ค่ะ
น้องไผ น้องเมียเพิ่น
ค่ะแม่
น้าน้อยเจ้าคือสิหมานเนาะ ว่าซั่น
เพิ่นคือถามแบบนั้น
พี่น้องบ่ได้ตัด อัน
อ๋อ
บ้านเลขที่ลุงสิทธิ์มันก็สองโต บ้านเลขที่น้องมันสามโต น้องก็บ่ได้ตัด
แม่เล่าให้เพิ่นฟังแม่นบ่
ก็ไปแก้ฝันให้กันฟังแล้วว่าสิซื้อนำตัวนี้ล่ะ โตเอิ้นบอกกันนี่เพิ่นก็นำตัวนี้คือกัน
ค่ะ
235 ที่จริงมัน
ค่ะแม่
คันแนวทาง คันแม่ปกติตะกี้มัน ตะกี้บ่ป่วยเนาะ มันเป๊ะๆ เลย ซุมื้อนี้มันออดๆ แอดๆ จังหน่อย มันสิป่องไปฮอดทองสูตรคูณบ่ 236 เด้ มันบ่แม่น 235
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าพี่เขยว่า ว้าย เอาใหม่เด้อเจ้า ฝันแม่นแล้ว ฝันแม่นแล้ว
เจ้าฝันแม่นแล้ว แต่ว่าเจ้าจับเลขบ่ถืก
เจ้าจับบ่ถืก ว่าซั่น
ลืมเอาบ้านเลขที่แม่นบ่แม่
ค่ะ บ้านเลขที่ลุงนั่น อายุเพิ่น 76 แม่นบ่
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นนั่น มัน 36 บ้านเลขที่แม่เพิ่น 63 เพิ่นบ่ได้ตัดซื้อโต ซื้อสามโต แขนๆ เลยให้ลูกโทรซื้อให้ เสียดายค่ะ
เสียดาย เสียดาย
เอางวดนี้ล่ะ บ่ต้องเสียดาย
เอาเป็นว่างวดที่แล้วก็คือเว้าแล้วก็เล่าให้ฟัง เพราะว่ามันคือบ่พ้อเนาะ
จ้ะ
ว่ามันมาออกบ้านเลขที่นะคะ
แม่สวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีคุณแม่นางงามนะครับ
เป็นจังไดเนาะ
ผิดแต้มเดียวเนาะแม่เนาะ ก็เสียดายเนาะครับ
จ้ะ จังว่าเว้าเรื่องนั้นน่ะให้เจ้เพิ่นฟัง
ค่ะ
ครับ เป็นจังไดแม่
มันบ่แม่นบ่ฝันคิว
ครับ
แม่ลืมบอกตัวเลขซื่อๆ
ค่ะ
บ้านเลขที่ผู้ตายในฝันน่ะ มัน 36 คืนสุดท้ายฝันว่าพ่อใหญ่ไปต่อเถียงขึ้นบ้านเลขที่เจ้าของ 163 โอ้ย ขนหัวลุก
โอ้ย แม่
จะแม่น จะแม่น
เสียดายครับแม่
มันค่าหยัง แม่ได้คิดพ้อแล้วล่ะว่าแม่ค่าหยัง ค่าส่วนโตแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ถวายบ่ครบ ถวายฮ้านของเจ้าของเพิ่น ถวายแต่ฮ้านยาแม่เพิ่น
ครับ
ของลูกสาวบ่ได้ถวายเพิ่น ก็เลยว่า เออ แม่ขอโทษขออภัยเด้อลูก วันนี้ให้คือจับวางเด้อ ซั่นดอก
ค่ะ
สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ไปถวายไสแม่ที่ว่า
อยู่เฮือน บ่แม่นแนวอื่น ถวายน่ะม้าคอกตุ้ย ก็คือเหล้าเฮานี่ล่ะ ม้าคอกตุ้ย
ครับ
จ้ะ แม่นสิให้หน่อยปานใดก็สิมาน้อยลงคอยแล่นหันก็ลิ้นไปให้เพิ่น
ค่ะ
ผันลืมของลูก ที่จริงของลูกกันล่ะเพิ่นพาเก่งของลูกสาวมันลั่นปากกับพี่ๆน้องๆว่า
ครับ
สิพาอีแม่รวย เพิ่นเว้าน่ะ
อืม ผู้ใดก็ว่า
ผิดแต้มหนึ่งพอไปหน้าไปทำงานนำหมู่ก็โสกันยายถูกเลขคักแล้วแล้วฝันคัก
ค่ะ
จังว่าโอ้ยมาเสียดายแท้เนาะขอโทษขออภัย
ครับ
FC ทั้งหลายเนาะ
อืม
เอางวดนี้ล่ะเอาแข็งๆแต่ว่าแม่ซื้อแล้วเด้ลอตเตอรี่ฝากลูกสาวไปซื้อมื้อเช้า
นี่ งวดนี้แม่
แม่ฝันบ่
ซื้อแล้ว
ฝันแล้วเด้
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
เอาเราความฝันซะก่อนจังสิถามว่าลอตเตอรี่แม่ซื้อไว้แล้วนะโตใดเนาะ
จ้ะ อันฝันว่าจักไปไสมาแต่มาฮอดเรือนน้องสาวผู้นางงามผู้ไปนำนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
คนผมสั้นน่ะ
อืม
ย่างมาฮอดแล้วเงยขึ้นหลังคาแล้วว่า เอ้า นาโกมมันน้องเขยซื้อกลมเนาะเรือนเจ้าคือออกคักแท้ มันอยากได้อันใหม่ตัวแม่ป้าว่าซั่นบ้านเลขที่เขาเจ้าน่ะก็47บ้านแม่บ่แม่ก็วินอีกเนาะเมื่อก่อนแม่
ค่ะ
ครับ
เลยมานอนนำลูกสาวบ่ฝันแม่เลยไปนอนนำหาห้องพุ่นล่ะ ก็เลยอธิษฐานเอาแม่คันสิแม่นอีหลีนั่นลูกสิบ่อธิษฐานแนวอื่นดอกให้ฝันเกี่ยวเรือนหลังเก่าซะ
อืม ครับ
อืม
ฝันว่าพากันไปฟ้อนอยู่ตารางเรือนเพิ่นเมื่อคืนมีแต่คนมาเบิ่ง
คนเต็มเลยบ่ครับ
คนบ่หลาย มีแต่พี่น้องเฮานี่ไปเบิ่งคือ
อืมครับ
เก่าคือฝันที่ผ่านมาน่ะ บัดทีนี้ก็เลย ห้วยนางฝันสองซ้ำแล้วเด้อีหล่า เอาบัตรไปกดเงินซื้อลอตเตอรี่ให้แม่แหน่ เอาตัวเดียวนี่ล่ะเอาตัวกลับอยู่ว่าแม่บ่ทันเอาดอกตัวกลับมัน
อืม พ่อแม่ฝันมาก็เลยให้ลูกสาวไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลยอืม
ไปซื้อไว้เลย
ครับ
47
ครับ
นั่นล่ะ
แต่มันเป็นบ้านเลขที่บ่แม่
บ้านเลขที่น้องสาว
อืมฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่
บ้านคันเฮือนออกก็คือเกี่ยวกับเฮือนนั่นล่ะ
อืม ครับ
เห็นบ่ฝันว่าลุงตาย มันเพิ่นบ่มีเฮือนแต่ว่าฝันว่าเพิ่นตายอยู่ในบ้าน
ครับ
ตะกี้เฮือนเพิ่นอยู่ในบ้านยังเป็นที่ว่างเปล่าบ้านเลขที่หลังนั้นมัน36
อืม อืม ออกบ้านเลขที่เนาะ
บัดคืนสุดท้ายฝันว่าพ่อไปต่อเถียงขึ้นตื่นขึ้นพ่อว่าสิซื้อเลขตัวใดน้อนางป่าพ่อซะมาอยากซื้อเลย ซื้ออัน163 3663ในเท้าปากน่ะ
ค่ะ
เจ้าของบ่ซื้อ
อื
บัดเลขออกมาโซกันหมดเลยว่า
ม
แม่นางงามถูกเลขแล้ว
แม่นางงามถูกเลขแล้วบ่ <laughs> ถูกอีกแล้วงวดนี้บ่คะ
ถูกแล้วแล้วถูกอีกแล้วจันไผก็ดีใจนำมาฮอดถาม
ป้า
กินขนมถืดๆซุ่มไปทำงาน
เพราะว่าเขาเจ้าฮู้ว่าบ้านเลขที่ของอันพ่อที่แม่ฝันนั่น
จ้ะ
มัน 63 แม่นบ่
เทิงพอเฮียนไปบอกฟัง6336แล้วฝันนั่น
ค่ะ
บ้านเลขที่แล้วตัว163บ้านเลขที่แม่น่ะ
อื
มัน
ม
163บ้านเลขที่เพราะว่าแม่ย้ายออกไปเอาไฟ ไปอยู่หน้าผู้เดียวแม่ก็ได้บ่
ค่ะ
เอาเต็มปฏิหยังธุรกรรมหยังแม่มันอยู่บ้านเลขที่นั่นแล้ว
ค่ะ
อายุเจ้าของก็63ลูกเอ้ยมัน
อื
ตรงกันตั้งว่า 3 อย่างเลยเด้เดี๋ยว
มอีแม่อายุเท่าไหร่เกาะ
63ตัว
เอ๊ะเนาะพี่น้อง
แปลกอยู่เด้ แม่ก็ได้
ป๊าด
ซุปีนั้นปี60น่ะก็ซื้อก็เลยออกอายุเจ้าของ
ค่ะ
ทางนึงออกพ.ศ.เกิดเจ้าของ
อืม
โอ้ยจังว่าน้องป่าแม่หุยได้หม่องจุดบอดแม่จุดหนึ่งลูกสาวน้อยใจคือบ่ได้มาของตุ้ยเพิ่นซั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดกับแม่สูตรคูณน่ะแม่เคยเป็นทองสมมุติว่า28แม่นบ่เขาไปเอาเลขมาเขามาบอกให้ฟังบอกความจริงเด้นี่แต่ก่อนพี่นางของผมไปเอาเลขได้28เด้อ28ให้ซื้อ88นำเด้อล่ะแม่นบ่มันก็ไปออก88 บ้านนี้พอท่องโกยเพิ่นเคยให้เลข467บ้านนี้ถือเบิดบ้านนั้นแม่ก็ถือ70,000
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ต้องแปลปริศนาพร้อมเนาะ
80,000สมัยนั้นมันหลายเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปเอาผู้แก็บโทรไปหาเลาพ่อมึงเจ้าได้เลขตัวไหนแม่สิมักตามหวยนะได้24 เบิดบ้านซื้อ24แม่ซื้อ44ถือผู้เดียวเอาผู้โทรนะนั่นล่ะมันสิเป็นจั่งซั้น
อื ม อื 24ก็เป็น 44
อันนี้ 23ไผว่ามันเป็นหาแม่นบ่
82ก็เป็น88บัดนี้ 236บ่
236บัดนี้
โอ
จังว่าเป็นหยังจังบ่ปอง
้ ต้องเอ็ดสูตรคูณพร้อมติแม่เลขแม่นี่
สุดคูณในสมองแม่นี่ล่ะ
อ๋อ หมายความว่ามันสิเป็นสูตรเลยเนาะ
จ้ะ
บัดนี้งวดนี้เนี่ยเอาความฝันก่อนเนาะแม่เนาะ
คันนั้น ความฝันนี่ล่ะความฝัน
แต่ว่าตัวนี้บ่มีสูตรเนาะเฮามีอยู่บ่
บ่ มีก็สิเป็นเลขล่างเพราะว่าเมื่อคืนไปฟ้อนอยู่ตารางเรือนเพิ่น
อ๋อ มันสามตัวตัวใดคะ
บ่มีสามตัว
อ๋อ
แต่ว่าแม่นั่นตีผู้เฒ่าใส่นำแม่เอาเก้าใส่
เก้าใส่ใส่
เก้าใส่หน้า947
อ๋อ เป็นสามตัวจะเป็น947 แล้วเฮามาท่องสูตรบ่บัดนี้
จ้ะ ท้องสูตรกับ6กับ9ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะลูก
ฮะ 947บัดนี้ 9คูณ4บ่
947 บัดนี้บ่เป็นท่องสูตรคูณเพราะว่ามันบ้านเลขที่เป๊ะเลย
อืม
นั่นล่ะคือเอาเก้าใส่มีผู้เฒ่านำผู้หนึ่ง
ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
คือเอาเก้าใส่บัดนี้คิดในใจก็บ่ได้บอกลูกว่าให้เอาเก้าเด้อใส่หน้าบ่ได้บอก
อืม ค่ะ
เอามาหอนเฮียนมาว่างปั๊บเอาแม่นี่โชคแม่เอาอีนางคือเขาคุ้มคืนแม่แท้กูบ่ได้บอกมึงมันคือหูทิพย์จ้ะได้ 947เลย
อืม 947เด้อพี่น้อง
อันนี้ก็
เอาฟังแล้วก็จดไว้นะคะ
อันสมมติว่าเฮาก็เป็นแนวทางเนาะ
เดี๋ยว แอดมินหาหยังเนาะหาเห็นอยู่บ่เนาะสมุดดินสอปากกา
น้องก็ได้ คือหาสมุดดินสอ หาความปอง
เอาเปลี่ยน
เพิ่นเอิ้นปองเด้คันหาปากกา
หา สมุดรายงาน
มีในจิกอะตกในกระเป๋าอยู่
เอามาอยู่บ่บาดนี้
บอกเดี๋ยวบ่เป็นหยังหรอกครับ โอ้แม่มีอีแม่นบ่เดี๋ยวผมซื้อเอากับแม่กันได้ครับ
หอยอยู่นั่น ครับมันจังเขียนงามมันไหมนั่นหอยอยู่น้ำนี่น้ำหมักพริกนี่เปิดเอาเปิดกระโปรงมันขึ้น
อ่ะเดี๋ยวรอตัวเลขเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นนั่นคือบอกสีแดงใช่ไหม บ่มีแดง
บ่มีสีแดง
ครับสีน้ำเงินเนาะแม่เนาะ
ผู้มาส่งก็บ่มีเฮาสีแดง
ครับ แม่ฝันได้สองตัว
ค่ะ
เท่านี้ล่ะ
47 ครับ
บ่ตีไปไสฝันเลียนกัน
อืม
เอาเก้าใส่ข้างหน้าแม่ว่า
ฝัน
บ่แม่
แม่เอาเก้าใส่ข้างหน้าคิดมักในใจซื่อ
ครับ
เป็นเลขชอบนะคะหลักร้อย
ๆจ้ะ
ครับ
9นะคะ เป็น947ว่าซั่น
จ้ะ
นะคะ
เก้าใส่
ให้แอดมินเป็นผู้จดไว้นะคะงวดที่แล้วกะ
ผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ
เฮากะ ถือว่าพลาดแต้มหนึ่ง
โอ้ ยก็คักอยู่
แต่แม่
ฝัน แม่นอยู่เพิ่นว่า
ล่าสุด
คันเป็นเลขวิ่งเราก็ถือเอาล่ะเนาะ
ครับแต่แม่ฝันล่าสุดก็แสดงว่าโชคดีเนาะแม่เนาะ
มันน่ะบ่มีผู้ขาย จ้ะ จะมันงามเนาะ
โอ้ เพิ่นพากันปนหยังน้อเป็นตา
ยายเพิ่นตำข้าวคั่วพริกคั่วไว้ลูกสิมา
บ่ อ๋อปีใหม่บ่แม่
จ้ะ
ค่ะ
อยู่เรือนเรานี่บ่ได้ปั่นบ่ได้นั่นยากคือปั่นจวดโลด
มัน
ครับ แต่แม่ฝันไหนจะขึ้นนะครับแม่เนี่ย
คืนต่อหางเลขเลย
อืมครับ
แก้มือใหม่เด้อผู้ขาก็ได้ขอพรนำปู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะแม่
ปู่ศรีสุโธนี่อีหล่าฝันเฮียนคนเด้อจังบ่หาตัวเลขยากก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ฝันว่าเรือนน้องสาวน้องเขยออก
ให้ได้ฉลองปีใหม่อยังมีความสุขนะแม่เนาะ
จ้า
พอดีปีใหม่พอดีนะครับจะเป็นวันที่2มกราคมนะครับ
วันที่สอง
ครับ
วันที่สองก็รวยๆกันแล้วพี่น้อง
ที่สองมันถือวันหยัง
เอาวันที่สองนี่แหละ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชม อ่ะตัวเลขงาม
คิดว่าปู่เพิ่นจะเมตตาเนาะครับเนาะ
จ้า โหกับย่าแม่นางงามกับลูกสาวนั่นล่ะเพิ่นเครียดหน่อยหนึ่งมันได้ผิดแต้มเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้แม่แต่ว่าแต่งให้เพิ่นบ่ครบบ่แม่
บ่ให้เพิ่นให้แต่ผู้เป็นแม่
อืม
ที่จริงผู้เป็นลูกเพิ่นนั่นสัญญาว่าเพิ่นสิให้
ครับ
พามื่นตาอ้าปากได้เพิ่นว่า
อ่ะเป็นตัวเลขของแม่นางงามนะคะท่านผู้ชมฝัน ส่วนมากแม่นี่จะฝันแม่นอยู่เลย
แม่น บัดแม่เบิ่งอั่นเมื่อวานนี่แม่ก็เบิ่งราศีตัวเอง
เฮา ค่ะ
จะชอบฝันแม่นบอกเป๊ะๆเลยเพราะเพิ่นบอกใน
บอกนี่เป๊ะๆเลยเนาะแม่เนาะ
ดูดวงเฮาเบิ่งดวงในเฟซนะ จ้ะ พอตั้งแต่อั่น
ถ้าพูด
<laughs> ลูกสาวซื้อมาแล้วแม่ก็เรียกจึ๊ดนางกูคิดจากมักเก่ามันคือได้มาให้กูสนอกว่ากับลูกมื้อเช้าเอาไปสมเด็จมื้อเช้า
สาธุเนาะแม่เนาะ ขอให้ฉลองปีใหม่อยังมีความสุขนะครับเนาะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ตัวเลขความฝันของคุณแม่นางงามนะครับ มางวดแรกนะครับคุณแม่เพิ่นก็ให้ได้ตรงๆนะครับ641นะครับผู้ใดตัดเด่น2ตัวก็น่าจะโชคดีมีโชคลาภ
จ้ะ
แถมแม่เพิ่นแฮงได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นมาบอกซ้ำอีกได้34อีก
จ้ะ
<laughs> คุณแม่โชคดีดีนะครับ เป็นความฝันของคุณแม่นะครับ คุณแม่เอาโชคให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับเพื่อเพิ่น
อันนี้ก็จะเป็นงวดที่สามเนาะ
งวดที่สาม
โชคดีมีโชคลาภนะครับปีใหม่นะครับ
นะคะ จะเป็นงวดที่สามนะคะ
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภกับความฝันของคุณแม่นางงามนะครับเด้อ2 มกราคม 2568 นะครับ สวัสดีปีใหม่เด้อทุกท่านนะครับอ่ะถูกกันแล้วแม่เนาะตัดให้เพิ่นแบบนี้เนาะแม่มี
จ้านี่ก็เป็น จ้า
ถือว่าแม่
เพิ่มเติมไหมแม่ เพิ่มเติมมีบ่
เพิ่มเติมบ่เติมตัวเลขแต่ว่าสิให้วงให้
ครับ
โอ้ให้วง
คุณแม่จะวง
วงให้
ให้
ให้
FC เพิ่น
วง
เอาตัวได้แม่
เอา47เด้อ
47แขนแขน
เป็นแขนเลยเน้นๆ
เน้นๆนะคะท่านผู้ชมก็จะเป็น2ตัวแม่ให้วงไว้จะเป็น47
ค่ะ
47
อ่ะ4774
ครับผม
เพราะว่ากันพลาดนะครับ
ค่ะ
เนาะแม่เนาะเพราะว่าคุณแม่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่47แม่นบ่แม่
มันออกเบิดเฮือนเลยเฮือนเขาเจ้าพังในฝันนะเมื่อคืนก็ฝันว่าไปฟ้อนอยู่ตารางเฮือนเขาเจ้า
ครับ ครับ
ฟ้อนกับน้องนั่นล่ะ
เอาย้ำความฝันนะแม่เล่าความฝันอีกนะ ว่าจังไดก็
จ้าอัน แม่นางงามก็ฝันเนาะฝันว่า
ค่ะ
จักไปไสมาน่ะย่างเขาเฮือนน้องสาวน้องเขยเดี๋ยวขึ้นหลังคาแล้วบ่มีว่าลมพัดออกว่าพายุเข้าลมพัดออกตัวป่ามันอยากได้ไหมเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บัดนี้เว้ากันบ่หลายความ
อืม
เอ๊ะก็ฝันยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาโอ้บ้านเลขที่47ออกแน่นอนบ่ในใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็จื่อไว้ บัดมื้อคืนวานนี่เพิ่นบ่เมื่อนอนเฮือน
อืม
มันวินได้นอนอยู่นำลูกบ่ฝันมื้อคืนได้ขอปู่
ค่ะ
อีหลานางงามไปขอเอาโชคกันเด้อปู่เฮือนหลังใหญ่พุ่นเด้อบ้านเลขที่8ว่าซั่น
อืมค่ะ
ให้ฝันหยังก็ฝันโลด
อืม
บ่ต้องคิดมากอันให้ลูก ปัญหายากเลขนั่นให้เอาเป๊ะๆมาให้บ้านคนคือเก่าล่ะคันไปฝันว่าบ้านเลขที่เก่า
ค่ะ อืม
ครับ
ไปฟ้อนอยู่หั่น
ค่ะ
47นี่บ่แม่
เพิ่นก็ว่ามาเบิ่งอันนางงามเพิ่นฟ้อนอยู่เพิ่นอยู่บ่เป็นเพิ่นมีแต่ฟ้อนตะลำว่าซั่นมีคนท้วงมา
ครับ
หั่นล่ะ
ครับ
เป็นฝันเกี่ยวเฮือนน้องสองเทื่อ
อืม
ซั่นดอก
ฝันต่องวดพอดี
จ้ะ
สาธุเด้อแม่เด้อ
คือแม่เว้าให้เจ้าฟังล่ะคันฝันคืนต่อหางเลขมันจะแม่น
ครับ ครับ
เห็นบ่ฟื้นอันที่ฝันน่ะแต่ว่าลืมบอกบ้านเลขที่เพิ่น
641เหรอครับ
3แหม
อ๋อ
63 คันเอาแต่อายุเพิ่น
63 ครับแต่เสียดายนะแม่เนาะ
ค่ะ จ้าเสียดายบักคักตัวเองก็บ่ถือ
ครับ ครับ
ค่ะแม่
สาธุเด้อแม่เด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะแม่เนาะ
เป็นยังบุญยังคุณเด้อสา ธุปู่ก็ไดุ้
สาธ
ครับ
ให้โชคให้มานสุ
ให้ FC
นั่นนะ
กูสุคนพี่น้องผู้ใดเข้ามากะ
เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำแน่ ให้
ให้เฮงๆปังๆรวยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ให้โชคดีน้ำกันเนาะแม่เนาะให้ฉลองปีใหม่อยังมีความสุขเด้อครับเด้อปี
จ้า เป็นยังบุญยังคุณแน่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม